คุณแบมเป็นยังไง บทเรียนวันนี้ คุณแบม บทเรียนวันนี้ดีไหม
ก็ดีค่ะอาจารย์
นะใช้ได้นะ
ก็ได้เยอะเลยค่ะ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ค่ะหนูหนูได้ค่ะหนูว่าหนูได้
โอ้โห สุดยอดมาก In bad mood
อ๋อ
in good mood I am in bad mood ฉันอารมณ์เสียอยู่อย่ามาพูดบอกเขา I am in bad mood I am in good mood บอกเขาอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
I am in good mood บอกเขา ตัวเราเองอารมณ์เสียอยู่ตอนนี้อ่า don't say anything อย่าพูดอะไร ให้ให้เงียบ quiet quiet เงียบแล้ว it's okay quiet เงียบเงียบไว้
ไว้
มันจะโอเค
ไว้
quiet เออ quiet เงียบเงียบไว้
ไว้
นะอ่านะครับ angry ก็โกรธนะครับ ยากไหมบทเรียนวันนี้ยากไหมคุณนิด ในฐานะที่เป็นคุณครู ยากไหมบทเรียนวันนี้
สำหรับหนูหนูทำได้ค่ะทำได้
อืม คุณละวิงยากไหมคุณวรรณาคุณวรรณาไหวไหม
ได้ค่ะ
ไหวไหม
เริ่มเริ่มเข้าใจไว้
อ่าคุณละวิงไหวปะ
ได้อยู่ค่ะ
โอ้สุดยอดคุณ
ต้องจำต้องท่องต้องพูดบ่อยๆอ่ะ
เออพูดบ่อยๆนะ in bad mood in good mood อารมณ์แย่อารมณ์ดีนะครับ ต้องพูดนะคุณต้องหันไปท่องมันอย่างเดียวเลย
แรก
in bad mood
พูด
in good mood อ่านเป็นคำคำ in bad mood ไม่ต้องอ่านเร็ว in good mood I am more punctual than you ฉันตรงเวลากว่าคุณ I'm less punctual than you ฉันตรงเวลาน้อยกว่าคุณ I am the most punctual ฉันตรงเวลาที่สุดแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย the most punctual ซึ่งตรงนี้พวกคุณต้องมีอยู่ในหัวตลอด ถ้าจะพูดภาษาอังกฤษ คิดจะพูดภาษาอังกฤษต้อง more than มากกว่า less than น้อยกว่า the most มากที่สุด so หรือ very แปลว่ามากมาก so so punctual a little แปลว่านิดหนึ่ง a little punctual ตรงเวลานิดหนึ่งคุณต้องได้นะครับ เนี่ยศัพท์ที่สำคัญมาก You are aggressive อ่า you are aggressive รู้คุณผมสอนนะยัง aggressive you are aggressive คุณเนี่ยเป็นคนก้าวร้าว You are a little aggressive you are so aggressive คุณเนี่ยเป็นคนก้าวร้าวมากนะอืม aggressive แปลว่าก้าวร้าวแต่ถ้า naughty naughty แปลว่า your dog your dog อ่า your dog หมาของคุณเนี่ย is naughty หมาของคุณนี่มันมันซนนะ naughty naughty คนก็ได้ you are naughty ถ้าแบบทะลึ่งทะลึ่งอ่ะ ถ้าเป็นคนทะลึ่งก็ you are naughty อย่างเงี้ย อ่า naughty ซุกซน ถ้า naughty ถ้าไม่ซุกซนก็เรียกว่าเขาเรียกว่า cheeky น่าจะใช้คำว่า cheeky ซึ่งอาจจะเป็นหนุ่มๆแบบเป็นคนแบบ You are cheeky คือทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ย cheeky You are cheeky cheeky นะครับ cheek ที่แปลว่าแก้มก็ทำหน้าแบบทะลึ่งตึงตังอ่ะอ่า you are cheeky You are picky คุณเป็นคนเรื่องมากนะ You are picky You are bossy คุณจะทำตัวเป็นนายจริงๆ You are boss boss แปลว่าเจ้านาย You are bossy คุณทำตัวเป็นเจ้านาย You are picky เรื่องมาก You are cheeky คุณเป็นคนที่ทะลึ่ง cheeky chic cheeky นะครับอ่าเราต้องให้ได้ cheeky คุณนี่จะมีลูกสามคนนะ <laughs> คุณมีลูกสามคน คนแรกคือจอห์นจอห์นนี่เป็นลูกคนแรกนะครับ แจนนี่เป็นลูกสาวคนที่สอง จอห์นแก่กว่าแจนสองปี แต่จอห์นนี่เป็นทำตัวเป็นเด็ก และก็ขี้อิจฉาแจนบ่อยมาก แจนเนี่ยเป็นแจนนี่สวยกว่าฉัน อ่า แจนสวยกว่าฉัน เพราะว่าเธอน่ะเหมือนกับย่าของเธอ และแจ็คเนี่ยก็เป็นลูกคนเล็กที่สุด เขาอายุห้าปี เขาช่วยฉันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะซักผ้า ล้างจานทำความสะอาดบ้านและมากมาย เขาเป็นคนขยันและก็สุภาพ เหมือนกับพ่อของพ่อของของเขา เหมือนกับเหมือนกับพ่อของเขาคือ his husband husband his husband his husband คือพ่อของเขา ก็บอกว่า I have three children. Yeah, John is my first kid. Jan is my kid number two. John is older than Jan two years, but John is childish.
A O S N ค่ะ อ่า
ใช่ childish and jealous Jan quite often. Yeah, Jan is more beautiful than me นะ because เพราะว่า she look like ดูเหมือน look like her คือผู้หญิงผู้หญิงว่า her grandmother ย่าของเธอ her grandmother her grandmother นะครับ her grandmother อ่า her grandmother. Yeah, and Jack is my youngest son. Jack เนี่ยเป็นลูกคนที่หนุ่มที่สุด youngest แปลว่าหนุ่มที่สุด ลูกชายที่เล็กสุดนะครับ เขาเนี่ยก็แค่ is five years old อายุ ห้า ปีเอง He can help me many things เขาช่วยฉันได้ตั้งหลายอย่าง อะไรบ้าง Do laundry ซักผ้า wash dish ล้างจาน clean home ทำความสะอาดบ้าน and so on อีกมากมาย He is so diligent เขาเป็นคนขยัน และ gentle gentle คือสุภาพ สุภาพอ่อนโยน สุภาพอ่อนโยน like a like a my my handsome husband
Husband.
อ่าไม่ต้องเอา husband มันไม่พอต้องบอกว่า my handsome handsome แปลว่าหล่อ my handsome husband อ่าคล้ายกับสามีที่หล่อของฉันนี่แหละ My handsome husband นะครับ My handsome husband คือสามีที่หล่อของฉัน เห็นไหมเนี่ยเราเราเราต้องฝึกใช้นะครับ นี่คือการฝึกใช้ ถ้าเราจะอ่านแล้วก็บอกว่า oh I have จะอ่านให้ฟัง I have three children. John John is my first kid. อืม Jane is my kid number two. Yeah. John is older than Jane two years. John นี่แก่กว่าเจนสองปี But John is childish, so childish ทำตัวเป็นเด็กมากเลย So childish อ่า so childish and jealous Jane quite often. แล้วก็อิจฉา jealous อ่าเจนนี่บ่อยมาก ๆ เลย โอเค